ค่ะหนังสือเกียวโตที่คิดถึงนะคะ แล้วก็เกียวโตที่รัก จริงๆแล้วจะต้องพูดอะไรก่อนพูดเกียวโตที่รัก แล้วก็โตเกียวที่คิดถึง ก็เป็นหนังสือออกใหม่สำหรับปีนี้นะคะ เรื่องที่จะเล่าต่อไปในหนังสือเล่มนี้ เป็นเรื่องเล่าว่าด้วยเมืองที่ทำให้คนอยู่ในเมืองนั้นรู้สึกว่าตนเองได้รับการเอาใจใส่ ได้รู้สึกถึงความพยายามของรัฐบาลท้องถิ่น ที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณภาพชีวิตของประชากรในเมืองดีขึ้น คำว่าคุณภาพชีวิตในที่นี้ไม่ได้หมายความแค่โครงสร้างพื้นฐานอย่างน้ำไฟถนน แต่หมายถึงการจัดเมืองให้มีมิติของศิลปะสุนทรียะความงามแทรกอยู่ในทุกๆย่างก้าวของการใช้ชีวิตในเมือง เรื่องเล่าสั้นบ้างยาวบ้าง แต่ไม่มีอะไรต่อเนื่องกันเลยที่จะได้อ่านต่อไปนี้ คือความพยายามของแขกที่จะสะท้อนแนวคิดนะคะ ผ่านกิจกรรม ผ่านแนวคิดว่าด้วยการจัดการเมือง ผ่านกิจกรรมสามัญในชีวิต มันอาจจะไม่ใช่งานเขียนที่ดีงาม แต่มันทะเยอทะยานอยากจะบอกเล่าถึงความงามของเมืองเกียวโตค่ะ
ครับสวัสดีครับก็ชื่อณัฐพงศ์ ไชยวานิชย์ผลนะครับนามปากกาก็ใช้เป็นณัฐคุงนะครับก็ เขียนหนังสือมาได้ประมาณ สามสี่ ปีละนะครับก็ทำงานทั้งงานเขียนงานแปลตลอด ปกติจะออกหนังสือกับ Salmon Book นะครับเล่มนี้ก็เป็นเล่มแรกโตเกียวที่เกียวโตที่รักโตเกียวที่คิดถึงก็เป็นเล่มแรกที่ได้มาร่วมงานกับ Matichon นะครับค่อนข้างตื่นเต้นเหมือนกันก็เป็นประสบการณ์ของผมที่มีต่อโตเกียวนะครับจริงๆคือผมเองก็ไม่ใช่คนโตเกียวไม่เคยอยู่โตเกียวแต่ว่าไปโตเกียวบ่อย แล้วก็ค่อนข้างรู้จักสังคมญี่ปุ่นดีในระดับนึงแหละนะครับเลยรู้จัก รู้จักคนญี่ปุ่นรู้จักอะไรยังไงเนี่ย ก็ เขียนในมุมมองที่ว่าเราเป็นคนนอกของโตเกียวเราไปสัมผัสโตเกียวและเทียบกับกรุงเทพที่ผมก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนอกอยู่เพราะว่าถึงจะอยู่กรุงเทพมาแปดปีเราก็ยังรู้สึกว่าแบบมันยังไม่รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งเป็นแนบแน่นกับโตกับกรุงเทพเท่าไหร่ นะครับก็ เลยเขียนงานนี้ออกมาโดย เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจอยากให้รู้ว่าเออ โตเกียวก็เป็นอย่างนี้นะ แล้วกรุงเทพเราล่ะสามารถพัฒนาตรงนั้นได้ไหม นะครับก็บางทีอ่านก็อาจจะรู้สึกว่าทำไมต้องด่ากรุงเทพนะบอกไม่ใช่มันคือ มันคือ ความจริงที่เราสัมผัสอยู่แล้วก็อยากจะให้ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับโดยมีเขาเป็นต้นแบบ บ้าง ฟังดูอาจจะเหมือนกับแบบ ฟังดูเหมือนไม่ค่อยดีฟังดูเหมือนกับแบบปรับปรุงก็คือ อ่าอยากให้รู้ว่าเมือง ใหญ่อย่างโตเกียวเนี่ยเขามีการจัดการยังไงมันออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ